กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมจะมานำเสนอเรื่องโคลงชะลอพระพุทธไสยาสน์นะครับ ผู้แต่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ความเป็นมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอพระเกียรติพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงแต่งพระราชนิพนธ์ในขณะที่ทรงเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ สาเหตุที่แต่งมีดังนี้ กล่าวถึงการชะลอพระพุทธไสยาสน์ที่วัดป่าโมก ซึ่งก่อนที่จะได้มีการพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ พระอธิการวัดป่าโมกได้เข้ามาหาพระราชสงครามแจ้งความว่าน้ำกัดเซาะตลิ่งพังเข้ามาจวนถึงพระวิหารของพุทธไสยาสน์ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระจึงทรงกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชสงครามคิดทำการชะลอพุทธไสยาสน์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งในขณะนั้นยังเป็นพระมหาอุปราชาได้ทัดทานไว้ด้วยทรงคิดว่าจะทำไม่สำเร็จ แต่พระราชสงครามก็สามารถทำได้สำเร็จ พระองค์จึงได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ไว้ เพื่อยกพระเกียรติเป็นพื้นนับว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์เลื่องลือในบุญญาธิการพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระมาก เนื้อความกล่าวถึงเหตุการณ์ว่าน้ำได้กัดเซาะเขื่อนด้านตะวันออกเข้ามาจนเข้าพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นที่เคารพของประชาชน แม้ทางวัดจะจัดการแก้ไขไม่ได้ผล พระอธิการจึงร้องเรียนมายังพระมหากษัตริย์ จึงมีดำรัสสั่งให้พระราชสงครามจัดการชะลอพระให้พ้นน้ำ รายละเอียดตามพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขากล่าวไว้ รูปแบบการแต่ง คำประพันธ์ในเรื่องเป็นโคลงสี่สุ
คุณค่าของวรรณคดี 1 ด้านภาษา การใช้คำเด่นชัด โคลงเรื่องนี้นับว่ามีสำนวนโวหารเชิงกวีดี
2. ด้านอารมณ์ พระองค์ทรงใช้คำพรรณนาให้มองเห็นภาพพจน์ เช่น ขอพรพระพุทธห้ามสมุทัย ห้ามชลไลไหลขาดค้าง ขอจงองค์ภูวนัยทุกข์ทวีไป ห้ามหายมลายล้าง นอกเนื้อในขัน เชือกใหญ่ใส่รอกร้อย เรียงกระสัน กว้านช่อชะลอผันขัน ยึดยื้อ ลวดหนังรั้งพันวันผวนเพิ่ม โห่โหมประโคมอึกเอื้อง จากเจ้าประ 3. ด้านศาสนา เกี่ยวกับการนับถือพระพุทธศาสนา เช่น ขอพรพระพุทธรูปเรื่อง จอมกษัตริย์ ขอจงพุดาทานทรงทวีป อันผจญพลมารดาลพ่ายแพ้ เรืองฤทธิ์ปริศไป่แปร่ปราบท้าวทุกสถาน